สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับมื้อนี้มาพร้อมน้องสาวคือเก่าครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
อ่ามื้อนี้เอาบ่อยู่ครับ กินผู้เดียวล่ะบ่าวท้าวน้องสาวก็กินนำบ่ได้อาหารรสจัด มาพี่น้องมามื้อนี้ตำตีนไก่ตำตีนไก่หรือว่าเล็บมือนางบ่
หืม
เขาเอิ้นว่าเล็บมือนางบ่บ่แม่นเนาะ
บ่แม่น
ตัวนี้ตีนไก่เนาะ
ตัวนั้นบ่ได้แกะ
ซื้อมาแล้วอันมาตกแต่งเล็บให้เพิ่นพร้อมเด้พี่น้องนี่ตัดเล็บออกตัดเล็บดีตัวบ่ทำเล็บนำเนาะ
ตัดเล็บให้
<laughs> ตัดเล็บทำเล็บให้เอามามาเบิ่งวิธีการตำครับพี่น้องน้องสาวจัดให้คือเก่าโอ้บักคือเครือบักเด่นเด้นี่ใส่คือเครือเด่นครับพี่น้องมื้อนี้เอาไปเฮ็ดแจ่วบักคือเครือนี่โอ้คักถ้าได้หน่วยใหญ่ๆนี่ตำพริกกับกระเทียมใส่กันเทิงพริกสุกพริกดิบครับมื้อนี้จวดจาดแน่นอนบรรยากาศล่มมาอีกแล้วพี่น้องจักแนวใดสองมื้อสามมื้อสามมื้อดีสี่มื้อไข้จักสิว่าจังไดเนาะบ่าวท้าวก็ไอก็ยังไออยู่เอานี่สูตรลับมีดสูตรใหม่ใส่บักนาวใส่บักนาวลงไปครับพี่น้องบ่ได้มีอิหยังหลายเฮ็ดคือตำบักหุ่งนี่ล่ะพี่น้องพี่น้องบางท่านเพิ่นว่าถามสูตรนี่เด้อพี่น้องสูตรนี่ล่ะตามคลิปสูตรแล้วก็ใส่ <coughs> กระเทียมโทนดองโอ้
หมดเลย
เบ้ยเอเล่เลยหัวกระเทียมโทนอันแฟนคลับเพิ่นฝากมาให้บ่าวท้าวนะครับจากจังหวัดเชียงใหม่มั้งอีหยังก็เพิ่นว่าป่าไผ่บ่กระเทียมโทนป่าไผ่อ้าวขอบบุญขอบคุณเพิ่นหลายๆนะครับเพิ่นฝากมาให้บ่าวท้าวกินแก้มมาซั่นเห็นบ่าวท้าวกินกระเทียมโทนนี่หายากครับพี่น้องใส่แนวนัวลงไปชูรสแล้วแนวนัวแนวเค็มนี่พี่น้องมือโอ้เป็นตาเค็มแท้คือบ่เค็มบ่ <laughs> คือบ่เค็มใส่ผักอันนี้นำพี่น้อง <coughs> ผักขึ้นใส่น้องสาวปลูกอยู่สวนโอ้กำลังหลายพี่น้องเอ้ยกำลังงามยายก็ปลูกน้องสาวก็ปลูกปลูกพอได้กินครับพี่น้องเหลือกินก็แม่นขาย <laughs> มีผู้มาซื้อก็ขายอ้าวยั่วๆใส่กันพี่น้องให้พี่น้องได้เบิ่งวิธีการตำตำใส่กันใส่เม็ดกระถินพร้อมได้ละมื้อนี้ก็ได้
ซิมซิมน้ำมันบ่
อื มมาสิซิม
ซิมน้ำมันเด้อ
เออน้องสาวไปชิมใหญ่เอ้ยอืมอืมพอดีพอดีนัวใส่ <coughs> แหดคอจังหน่อย <coughs> ขอโทษขอไปครับพี่น้องเอาหยังใส่ล่ะเม็ดกระถินบ่
หืมสิใส่ตีนไก่ก่อน
เม็ดกระถินห้อยอ๋อใส่ตีนไก่บ่เอา
แม่น
ตีนไก่ลงไปเลยพี่น้องโลนึงมั้งนี่ประมาณซื้อเพิ่นมาสองแพ็คครับพี่น้องมาต้มเอง <coughs> โอ้สะเทือนฮอดกล้องขอโทษขออภัยครับพี่น้องไอแห้งแหดคอของหั่นนี่โอ้หกหนึ่ง
โลหนึ่งครกหนึ่ง
สิเสียวข้าวปุ้นใส่น้ำจังหน่อย <coughs> โอ้ย เอา ตามธรรมชาติเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ยเสียงลม บ่าวท้าวย่านได้นั่งกินในครัวอยู่พี่น้องมื้อนี้ จนล้นครกพี่น้องเอ้ย
อืม
เอาข้าวปุ้นมาโห้ยนำจักหน่อย โอ้ย เอาผักหอมใส่น้ำเลยบ่
เดี๋ยว
ความเปรี้ยวกำลังพอดีนี่ล่ะลมแนวนี่ล่ะอันฝูงบินต่ำจังบ่มาใกล้พี่น้อง
หาพอดีก็เอาเลยได้เนี่ย
อืมเสียวคนได้บ่ทีนี่
จะเอาคน
อืมเสียวคนโคเล่โคเล่
เลกเล
อืมโคเล่โคเล่ใส่เลย โอเคเม็ดกระถินลงไปเลยคนใส่กันพี่น้องบ่ห้อย เอาไว้นำจักเครื่องนึงดิเอาไว้ห้อยเออ <coughs> ถามว่าเผ็ดบ่พี่น้องเอ้ย
สุดยอด
สุดยอดคือเก่าครับพี่น้อง โอ้นะ โอ้ย ปวดตัวใส่กันเลย
อ้าวเรียบร้อย
น้ำหลายบ่ล่ะ เออหลายอยู่เอา
พูนไร
ไปพี่น้องไปแซ่บๆน้ำบ่าวท้าวครับมื้อนี้ ใส่กับข้าวปุ้นเดี๋ยวเอาข้าวปุ้นจังเอาข้าวปุ้นห้อยเนาะไปแซ่บๆน้ำกันครับพี่น้อง สวัสดีครับสวัสดีพี่น้องปองไปสู่คู่สู่คนครับพ่อกับบ่าวท้าว Hagna Channel นะครับสวัสดีพี่น้องอย่างเป็นทางการอีกเทื่อนึงครับพี่น้องมา เรียบร้อยแล้วพี่น้องตำตีนไก่ โอ้หลายเติบเลยพี่น้อง แฟนครับ พี่น้องเพิ่นขอมาว่าอยากเห็นกินตำตีนไก่แต่ว่าบ่าวท้าวก็บ่ได้บ่ได้เฮ็ด หรือเฮ็ดก็อาจสิโดนแล้วนะครับมาแซ่บๆกับบ่าวท้าวใส่กับเม็ดกระถินนำเอาข้าวปุ้นมากับนำจังหน่อยครับพี่น้อง บ่บ่ได้เอามาหลายแล้วก็มีผักไอ้สลัดแก้ว สลัดแก้วแบบ แบบจากสวนบ่ได้แบบออร์แกนิกเด้อพี่น้องเด้อแต่ว่าก็กรอบอยู่กับบักทั่วเนี่ย อิหยังเนี่ยแหละ <laughs> สลัดแก้วกับบักทั่ว <laughs> มาพี่น้องมาเอาบ่เว้าหลายใหญ่ห่างสวยใส่รถตัวเนาะพี่น้องเนาะโอ้สิเบิดบ่เนาะมื้อนี้เนาะมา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  ตกแต่งเล็บให้เพิ่นเรียบร้อยตัดออกเรียบร้อย อืม กำลัง กำลังพอดีปุดๆ อืม อืม ใส่อืมจานว่างนี่พี่น้อง อืมเอาเม็ดกระถินลงมานี่เบิด อืม ห่วยใส่เบิดเลย ใส่กับเม็ดกระถิน ใส่กับกระเทียมโทนอืม อืม ค่อนข้าง มันสิแหนยากจังหน่อยเด้อพี่น้อง เอาข้าวปุ้นมาโคเล่โคเล่ ห้องทองจะบาดก่อนนะ มาพี่น้องมา อืม <coughs> ว่าสิสั่วใส่กันนะพี่น้องข้าวปุ้นก็ได้ ว่าสิสั่วข้าวปุ้นใส่น้ำกันมัน สิพันกันออมล้อมออมล้อมกินบ่ได้ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว ส่งใส่ก่อนพี่น้อง อืม ส่งโอ้ยดีดเข้าตาซะเลยเนาะ ข้างนอกลมแห้งครับมื้อนี้ จัดในครัวเลย จัดในครัวน้องสาวเอาบ่อยู่มื้อนี้ บ่าวท้าวกินผู้เดียวครับพี่น้อง เอา มาได้เวลาหมุนติ้วๆแล้ว มาเด้อพี่น้องเด้อ อืม ยังแซ่บคือเก่า ถ้าไปกินข้างนอก เสียงลมอื้อๆเลยพี่น้อง ลมแห้ง ยำเอ็นไก่ อืม ถอดดูออกเลย ลองจัดเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> กัดกัดถือคอมัน ใส่เวลาเห็นโดนได้เลยเนาะ ติดทั้งขามัน เรื่อง ตีนไก่เรื่องข้าวปุ้นม้วนๆให้กันโลด อืมจวดอยู่ตัวนี้ นี่เอาข้าวปุ้นมาจอยก่อนนะ <laughs> ใส่แต่ ใส่แต่ตีนไก่โอ้ มันบ่มีน้ำเนาะพี่น้อง โคเลโคเลแบบ โคเลโคเล สุ พอได้ม่วนใส่แก้เผ็ดตัวเพิ่นว่า เอา ยังยังม้วนเข้ากันได้นี่ เอาตีนไก่ก่อน ส่วนเม็ดกระถิน ผักกระกรอบขนาด สมชื่อว่าสลัดแก้ว กรอบคือแก้วบ่ เขาเอิ้นว่าหยังอะ ยำทอบดูก ตีนไก่ ยำทอบดูกว่านี่ ต้มให้มันเสี้ยน เปื่อยจังหน่อยนะพี่น้อง ขออนุญาตคนพี่น้องเอ้ย คนใส่จังหน่อย เบิ่ง หมุนติ้วติ้วทั้งปีก่อน <laughs> โอ้ โอ้โห ย่านน้ำดีใส่ตา อืม เมนูทุลักทุเลพี่น้องให้กูกินน้ำยังก่อนปูอลาสก้าแต่กินง่ายกว่าอยู่วะ <laughs> กินทอบดูกเลย อืมเข้าสักกันโอ้แอ๊ะโอ้แอ๊ะโอ้น้ำเสียไปใส่เบิดเลยโอ้น้ำแห้งเบิดพี่น้องเมนูน้ำแห้ง <laughs> น้ำเสียเบิดเลยแห้งก็กินแบบแห้งครับอืมพุงมันตำมาเลยเอามาก็ <laughs> ซื้อแนวมาติดกับดักอืมอืมอร่อยอ้าวตอมฟังอืมมันสิก๊อดก๊อดเลยยำทึ่งดูกอืมแห้งจังหน่อย ว่า มันบ่ได้สางเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะ กรอบดีขนาด มันสิออก หึ่นๆหวานๆจังหน่อย กระเทียมโทน อืม อืมเล่นเลาะอยู่ อืม <laughs> เนี่ย อืม เอ็นมัน กำลังพอดีปอดๆพี่น้อง เห็นแต่ห้างตีนไก่ ห้างผักบ่ได้ใส่เลย อืม ตัวนี้อันใหญ่ ต้องคายครับพี่น้อง <laughs> ว่า บ่คายบ่ได้เด้ เขาซาเลยเนาะ บ่าวท้าวกินตำตีนไก่คาคอ <laughs> ข้าแต่น้ำ งมตีนไก่บ่ได้สนทั้งผักเลย <laughs> โอ้ย คักๆพี่น้อง จวดอยู่ อืม อืม เม็ดกระถิน เอาจักอันก่อน ว่าจะใส่ให้เบิด บ่เบิดดอกพี่น้อง อืมอืมอืม มากวนแล้ว บ้า เข้าท่าตัว โอ้ย เผ็ดจวดค่ะ โอ้ยน้ำตาเยิ้มเลยบ่าวท้าว โอ้ คักพี่น้อง ส่วงเลย แก้ส่วงคักอีหลี โอ้ย เอาบรรยากาศมื้อนี้ก็ แนมก้นหม้อแนมเตาแก๊สไปก่อนนะพี่น้องเด้อ <laughs> เพราะว่า <coughs> เอาขอโทษขออภัยครับ ลมแฮงนะครับ ลมแฮงก็ไปอยู่ข้างนอกมันอาจจะมีแต่เสียงลมครับพี่น้อง บ่ได้ยินเสียงกินเสียงเว้าครับ เนาะพี่น้องเนาะเสียงลมอาอาคือยังน้ำโตนเขื่อนนี่ก็บ่ไหว <laughs> อ่ะขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวแฟนคลับขอมาจัดให้แล้วพี่น้อง แล้วก็ ใส่ข้าวปุ้นไปนำใส่เม็ดกระถินไปนำ โอ้ยคือเผ็ดแห้งนะ โอ้กินหยุดบ่ได้เหลืออยู่ห้าหกหกอันนะครับหลายเติบ เอาขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้เกียรติติดตามรับชมบ่าวท้าวคลิปนี้ฝากพี่ตอนน้องคือเก่านะครับมักกะไลถือใจกระแช่บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อสำหรับมื้อนี้ครับสวัสดีครับ